งาน ส.ใกล้รุ่งเนาะ
อุ้ยอุ้ยเห็นเหรอ อุ้ย ตกใจหมด โอ้ย ไปได้นะครับ ตัวออกไปคือกบนี่ ตกใจสะเดือนหมด โอ้ยปานบั้งไฟหน่อยพี่น้องเอ้ยตะกล้องตกใจครับ เฮ้ย
ราคาแค่90
ถ่ายแม่กำลังเคยเห็นบั้งไฟบางนี่แหละออกเร็วกว่าหมู่ครับ
เอ้า คือบ่เบรก
เบรกทำงานเรียบร้อย
ทีมงาน ส.ใกล้รุ่ง หางดี
<laughs> ไปปันบั้งไฟหน่อยเนาะ เสด็จมาจ่อย
จะว่าแต่มันสิแตกมาพี่
เป็นบั้งไฟที่ ขึ้นเร็วที่สุดครับเท่าที่เห็นมาพี่น้อง วินาทีเดียวครับ ช็อตปั๊บขึ้นปุ๊บเลยไหม <laughs> ไล่ที่หนึ่งครับบ่ให้มันเปลืองขี้เกียจครับพี่น้อง เพราะบังน่ะที่หนึ่งเห็นไปสูงแห้ง400เท่าไรจอย
410
บ้าบ่
เอ้า ที่เขาอึ่งไข่อะ410แต่น้องบูมน่ะบ่ได้เข้า458
ที่หนึ่งนั่น 458นะครับน้องบูมเฮ็ดไว้สูงเหลือเกิน
เพิ่นเข้าอึ่งไข่อยู่บ่คะ บ่ได้เข้าแม่นบ่ 410
<laughs> ไล่ที่หนึ่งครับบ่ให้มันเปลืองขี้เกียจครับพี่น้อง เพราะบังน่ะที่หนึ่งเฮ็ดไว้สูงแห้ง400เท่าไรจอย บ้าบ่
เอ้า ที่เขาอึ่งไข่อะ410แต่น้องบูมน่ะบ่ได้เข้า458
ที่หนึ่งนั่น 458นะครับน้องบูมเฮ็ดไว้สูงเหลือเกิน
เพิ่นเข้าอึ่งไข่อยู่บ่คะ บ่ได้เข้าแม่นบ่
น่าจะ บ่ได้ฟันแห้งนะครับ ครับกาหีในผากาปลาในน้ำนะครับ บ่แน่บ่นอนนะครับ บ่ตาม 8,000ขายแต่1,600 ยางมาปูดปูดปูดย่ามแก้วข้างเนาะนะครับมีเบิร์ดนะครับ มันก็อยู่สูงเติบคนเรา
มึงตาเปล่าก็เห็นจก
บ่เห็น
แค่ผมเห็นครับ
มันแจ้ง
เห็น
200ผ่านไป อีก2 นาทีได้บ่ บ่ได้แต่หลายคนนั้นหลายคนนะ เจ้าของรถเก้ากอไก่ ล่อเรือโอ้แม่ล่อลิง9คน9คน9590กงกง88นอไปขยับรถด้วย230ผ่านไป อนาคตสดใสมากมาก ทีมงานของ นครพนมบางยุคใหม่นะครับขยับมาเลยนะครับ ขยับมาเลยท่าน อยู่วันนี้อาตมาขอบิณฑบาตนะโยมนะขอเงินขอแห้งพี่น้องแฟนมาเชียร์ล่อ อยู่ถ่ายัง ตรงบางยุคใหม่ให้เด้อ ขอเงินขอแห้ง270พัน
บ่เห็นบ่ตาเปล่า
อืม
อันก็แนมไปดิ
คุณจวด
ยังสิบ่เห็น
ก็แนมแล้วบ่เห็น
ขออนุญาตเด้อ
เห็น
ก็บ่ได้ใส่แว่น
เจริญพรนะโยม เป็น200เรวัดมาบ่ได้
เขามีเขาไป
เรวัดเดียวหลายบ่สบายใจเลยเจ็บเสมอดอกเราเนี่ย พอมาได้วันนี้ไป ย่ามาบอก
นี่นั่นดิ อีกจักหน่อยนั่น
300
เอาสิเข้าไปเมฆขาวแล้วนั่นนั่นน่ะ
สดใสมาก
ยก สิเข้าเมฆขาวแล้ว เมฆขาวนอนๆนั่น
อ๋อเห็นแล้ว
อืม
เกิดตัวในผ้าขาวนั่นคือเป็นก้อนขาวยิ่งใหญ่นะครับ20บาทไป เลข30มีบ่ เบิ่งเด้อเลข30นั่นน่ะ9 30ผ่านไป ทำเวลานะครับ ตามลงมา340
340